สวัสดีครับ ผมริวร้าน RyuBikeBig นะครับ วันนี้เราพามาชมรถเข้าใหม่นะฮะ นั่นก็คือรุ่น Honda CBR 500R นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับผม รถโคตรสวยเลยคุณผู้ชม สภาพดีจัดนะฮะ นี่ดูดิ เงาๆเลยนะครับคันนี้ สีเดิมโรงงานนะฮะ เล่มชุดโอนครบหมดเลยนะครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียง 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์โคตรดีนะฮะ ทางร้านเรา service ให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ให้ดูสภาพก่อนครับ ใสๆเลยนะฮะ รถโดยรวมสวยมากๆนะครับคันนี้ สีแดงนี่สวยสุดๆนะฮะ Honda นะครับ นี่สภาพดีนะฮะ อาจจะมีพวกริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะฮะ แต่โดยรวมก็เงาๆอย่างที่เห็นเลยนะครับ สภาพนี่ clean ๆนะฮะ นี่โซ่สเตอร์ยางเต็มๆนะครับ มาลองดูเลขไมล์กันดีกว่าคันนี้ปึ๊บ เลขไมล์อยู่ 29,000 โลนะครับ สตาร์ทติดง่ายแน่นอนนะครับนี่ระบบไฟนะครับ ติดครบทุกจุดนะครับ นี่ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบนะฮะ ระบบเบรก ABS หน้าหลังทำงานปกติเลยนะครับ ไฟสูงตามปกตินะฮะ LED นะครับ แต่ดังปกตินะครับผม เครื่องยนต์ดีนะฮะ นี่ดีปกตินะครับ สวยๆคันนี้ มีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานเนาะนะครับผม สวิตช์ off run นะครับ ใช้ได้ตามปกตินะฮะปั๊มติ๊กระบบทุกอย่างทำงานปกติหมดเลยนะครับตรวจเช็คให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ดีมากๆนะครับคันนี้นะฮะผมขออนุญาตขายราคาสุดพิเศษนะฮะราคาเงินสดคันนี้นะครับผมขออนุญาตขายเพียง 89,500 บาทเท่านั้นนะฮะจัดส่งฟรีกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ส่วนใครอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยค่าขนส่งลด 50% นะฮะนะครับแถมสุดพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะผมก็คือการจัดไฟแนนซ์เนี่ยคันนี้เนี่ยดาวเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะฮะ1 บาทจบทุกขั้นตอนนะครับ ส่วนเรื่องการผ่อนเนี่ยก็ผ่อนตกเดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้แหมคุ้มๆเลยนะฮะใครหาอยู่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ เอาละครับ ใครสนใจจะมาดูคันจริงนะฮะสามารถมาดูได้ที่ซอยแจ้งวัฒนะ 28 นะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับผมร้านเราตั้งอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะ 28 นะครับผมเข้ามาประมาณ 1 โลนะฮะก็จะเจอร้านเราตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านสวัสดิการกทมตรงนี้เลยนะครับนะนี่นะครับร้านเราก็รับซื้อขายและเปลี่ยนรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับเกือบทุกรุ่นเลยนะครับผมสนใจคันไหนเนี่ยนะครับก็สามารถส่งมาตีราคาได้นะครับผมหรือว่าจะ turn ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเบอร์โทรติดต่อก็ 0997504936 นะครับ ID Line ก็ RIV109 นะครับผมฝากด้วยกันนะครับผมสำหรับร้าน RyuBikeBig นะฮะรถคุณภาพดีราคาถูกต้องร้าน RyuBikeBig นะครับ สวัสดีครับ